หยุดมาทายนิสัยจากลักษณะของนิ้วกันค่ะ เพื่อนๆลองก้มไปดูนิ้วตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีนิ้วเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนตรงกับรูปไหนบ้างข้างบนนี้ 1 2 หรือว่า 3 ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยไปด้วยกันเลยค่ะ รูปแบบแรกนิ้วตรงนะคะ หากคุณมีข้อนิ้วที่ตรงแบบนี้เลยนะ แปลว่าคุณเป็นคนที่ชอบอิสระมีความใจดี และก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ คุณเป็นคนที่หวังดีกับคนรอบข้างเสมอนะคะ และมักจะนึกถึงความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองเนี่ยเป็นลำดับสุดท้ายแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากจนเกินไปจนบางทีลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเองค่ะ รูปแบบที่2นะคะ เป็นคนที่นิ้วเรียวค่ะ คุณเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็มีความตั้งใจมากๆ หากได้รับมอบหมายอะไรสักอย่างมา คุณเป็นคนที่มีสมาธิสูงมากๆนะคะเวลาทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะโฟกัสแล้วก็มีสติกับมันมากๆ นอกจากนั้นยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สามารถริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเนี่ยมานำเสนออยู่ตลอดเวลา และรูปแบบที่ 3 หากคุณเป็นคนที่นิ้วข้อใหญ่นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูง เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยโกรธใคร และเป็นคนที่มีสติแล้วก็ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเก็บเรื่องเล็กเรื่องน้อยมาใส่ใจนะคะ แบบเป็นคนไม่หยุมหยิมอะคนรอบข้างส่วนใหญ่ก็จะมองว่าคุณอะเป็นคนที่แบบน่าเคารพเป็นคนที่แบบดูแล้วมีความน่าเชื่อถือ ของเพื่อนๆได้เป็นอะไรกันบ้างพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันหน่อยแล้วแท็กเพื่อนมาเล่นกันด้วยนะ แล้วถ้าชอบเล่นเกมแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์และก็รีโพสต์คลิปให้กันด้วยนะคะ